นี่เราจะกินข้าวแบบอุ่นนะคะ แอบเปิดมาข้างในจะเป็นอย่างนี้ อันนี้จะเป็นหน้า ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ข้าวนะคะ แล้วข้างในมันก็จะมีถุง อันนี้เป็นข้าว อันนี้เป็นตัวราด อันนี้เป็นข้าว นี่ก็จะเป็นตัวที่ทำความร้อน เทน้ำลงไป แล้วมันก็จะใช้ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ก็จะเทน้ำลงไปในนี้ อ่า แล้วมันก็เลยแล้วก็รีบ รีบเอาไอ้ข้าวที่เทเสร็จวางลงไป วางลงไป เออ แล้วก็ปิด ปิดฝาแล้วเดี๋ยวมันก็จะอุ่นขึ้นมาใช้เวลา แปดถึงสิบห้า นาทีนะคะ อ่า แค่นี้ก็ได้ละ ควันมันออกแล้ว มันร้อนแล้วมันร้อนมันควันออกแล้ว ต้องรอตั้ง แปดถึงสิบห้า นาทีแน่ แล้วเดี๋ยวเราจะได้กินกันนะ ตอนนี้ข้าวเราร้อนแล้วนะ เปิดดูเปิดดูแต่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 นี่หวีเซียงโยซือ ควันชุยเลย เราจะกินเป็นอาหารกลางวัน เห็นไหมคนทั้งหมดที่นี่ก็กินกันอย่างนี้กันหมดเลยนะคะ ก็เอามาอุ่นๆเหมือนกัน กินดีกว่านะ เรานั่งกินกันข้างทางตรงนี้นะคะที่จุดจอดรถ <laughs> ขอกิน